จากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ เป็นการวาดดาวดวงเดียวนะฮะ ถ้าเราต้องการวาดดาวหลาย ๆ ดวงนะครับ เราอาจจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ ผมให้ชื่อว่า draw star แล้วฟังก์ชันนี้ก็จะนำคำสั่งที่วาดดาวหนึ่งดวงนะครับ มาใส่ไว้ในฟังก์ชันนะฮะ โดยฟังก์ชัน draw star นี้นะครับ จะรับจำนวนยอดดาวครับ ว่าดาวมีกี่แฉกอยู่ในตัวแปรนี้นะฮะ จากนั้นตัวต่อมานะครับ ขนาดของดาว ต่อมานะฮะเป็นสีของดาว ต่อมาเป็น coordinate x y นะฮะ ถ้าเราต้องการจะวาดดาวก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ส่งพารามิเตอร์เหล่านี้ขึ้นไปนะครับ แต่ในการวาดนั้นนะครับ ถ้าเรียกฟังก์ชันเนี่ยจะยกปากกาขึ้นก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้เห็นเส้นตอนที่ย้ายตำแหน่งไปยังตำแหน่ง x y นะฮะ พอไปถึงตำแหน่ง x y แล้วนะครับ ก็วางปากกาลง จดปากกาลงนะฮะ จากนั้นคำนวณมุมฮะคำนวณมุมที่ปากกาจะต้องหมุนไปนะฮะว่าการวาดดาวแต่ละแฉกนะครับ การวาดรูปดาวนั้นเนี่ยจะต้องหมุนไปมุมเท่าไหร่ อันนี้ก็ใช้วิธีการคำนวณเหมือนกับการวาดดาวหนึ่งดวง จากนั้นกำหนดสีนะฮะแล้วก็เริ่มวาดดาวนะฮะโดยการวาดดาวนั้นนะครับ ก็วนลูปไปครับ วนลูปไปตามจำนวนแฉกของดาว แต่ถ้าดาวนั้นต้องการระบายสีนะฮะก็ต้องใช้ begin fill แล้วก็จบด้วย end fill นะฮะเมื่อสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะเราก็ทำโปรแกรมหลักเลยฮะโปรแกรมหลักคือให้ตัวนี้นะครับกำหนดสีพื้นนะฮะกำหนดสีพื้นของสกรีนนะ บี จี color นี่คือสีพื้นของสกรีนนะฮะกำหนดสีพื้นนะฮะเป็นสีน้ำเงินนะจากนั้นครับเรียกฟังก์ชัน draw star นะฮะเรียก draw star แล้วบอกว่าตรงนี้นะครับให้เป็นดาว ห้า แฉกนะฮะดาวมีขนาด ร้อย พิกเซลกำหนดสีเหลืองนะฮะที่ตำแหน่ง x ศูนย์ y ศูนย์ เมื่อวาดขึ้นมาปั๊บนะฮะเคอร์เซอร์จะอยู่ตรงนี้นะฮะจากนั้นก็เริ่มวาดดาวไปเรื่อยๆครับนะจนครบดาวหนึ่งดวง ลองดูนะฮะถ้าเราต้องการวาดดาวหลายๆดวงไม่ใช่เรื่องยากครับนะแล้วการวาดดาวนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสุ่มตรงนี้ได้ครับ สุ่มจำนวนแฉกของดาวสุ่มขนาดนะฮะสุ่มค่าสีสุ่มตำแหน่งได้นะลองดูนะฮะถ้าเราจะวาดดาวหลายๆดวงเนี่ยอาจจะเขียนโปรแกรมได้แบบนี้เลยครับนะฮะก็คล้ายกับโปรแกรมที่ผ่านมานะฮะแต่จะเรียก random ก่อนนะ random import randint ขึ้นมานะ import randint กับ random ขึ้นมานะฮะ randint นี่จะใช้สุ่มเลขจำนวนเต็มนะฮะ random ก็ใช้ฟังก์ชัน random ในการสุ่มข้อมูลนะฮะจากนั้นตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นนะฮะกำหนดสีพื้นนะฮะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับเขียนโปรแกรมวนลูปครับตรงนี้จะเขียนโปรแกรมวนลูปวนลูปเพื่อเรียกฟังก์ชัน draw star ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็วนลูปให้เป็นจริงตลอดเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ สร้างดาวนะฮะตั้งแต่ ห้า แฉกไปจนถึง สิบเอ็ด แฉก นะฮะห้าแฉกถึง สิบเอ็ด แฉกมาได้ไงครับ อันนี้เป็นการ random ข้อมูลตัวเลขจำนวนเต็มตั้งแต่ สอง ถึง สี่ นะฮะสองถึง สี่ นะฮะแล้วก็คูณ สอง แล้วก็บวก หนึ่ง นะฮะอันนี้ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสุ่มมาได้สองนะฮะสองคูณสองก็ได้สี่ นะฮะได้สี่ออกมาปั๊บนะฮะบวกหนึ่งก็เป็นห้านั้นดาวที่ได้นะฮะจะเป็นดาวห้าแฉกถึงแปดแฉกนะฮะนะถ้าตรงนี้เป็นเลขสี่นะฮะคูณสองก็ได้แปดเป็นเก้านะฮะขอโทษนะครับอันนี้ก็เป็นการสุ่มระหว่าง ห้าแฉกถึงเก้าแฉก จากนั้น random ขนาดครับ ให้ขนาดของดาวนะฮะมีค่าตั้งแต่สิบหน่วยถึงห้าสิบหน่วยแล้วก็กำหนดค่าสีโดยค่าสีนี้มาจากการ random นะฮะอันนี้จะเป็นการกำหนด อาร์ จี บี โดย อาร์ จี บี เนี่ยเป็นตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะฮะแล้วก็ random ตำแหน่งในแนวแกน x นะฮะประมาณลบสามร้อยห้าสิบถึงบวกสามร้อยนะฮะสุ่มตำแหน่งในแนวแกน y แล้วก็เรียก draw star นะเรียก draw star ขึ้นมานะฮะพอเรียกตรงนี้ปั๊บนะฮะก็จะสุ่มเรียกฟังก์ชันนี้แล้วก็รันโปรแกรมขึ้นมาเดี๋ยวลองดูตัวอย่างการรันโปรแกรมกันเลยนะครับ